เคยคิดไหมคะ ถ้าคนสำคัญของบริษัทเราเนี่ยเกิดเป็นอะไรขึ้นมา ธุรกิจเราจะรอดไหม รายได้เราจะสะดุดไหม ในหลายบริษัทค่ะ โดยเฉพาะธุรกิจ SME นะคะ ที่มีผู้บริหารเป็นตัวหลักนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้ากรรมการเนี่ยคนที่เป็นหลักของบริษัทเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นป่วยหรือว่าจากไปแบบกระทันหันนะคะ บริษัทไม่ใช่แค่เสียคนเก่ง แต่บริษัทเนี่ยอาจจะเสียความเชื่อมั่นจากลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่มั่นใจ อาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยสะดุดได้ ประกันคีย์แมนคือคำตอบค่ะ ช่วยในกรณีที่คนสำคัญของบริษัทนะคะ เจ็บป่วยหรือว่าจากไปกระทันหัน บริษัทเนี่ยก็เป็นผู้รับผลประโยชน์ได้เลย สามารถนำเงินนั้นนะคะ มาต่อยอดในธุรกิจได้ แถมยังใช้เป็นค่าใช้จ่ายในบริษัทได้ด้วยค่ะ ช่วยลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ และก็ยังออกแบบได้ด้วยค่ะ ว่าจะเป็นแบบออมแบบตลอดชีพ หรือจะเพิ่มเรื่องสุขภาพเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ เหมือนได้ทั้งความคุ้มครอง ได้ทั้งการออม ลดหย่อนภาษีในกรมธรรม์เดียวกันเลยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ไม่ต้องใช้ชื่อพนักงาน ใช้เป็นทรัพย์สินของบริษัทคุณได้เลยค่ะ อย่ารอให้เกิดเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยวางแผนนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าประกันแบบไหนเหมาะกับบริษัทคุณนะคะ ทักมาติดต่อแพทได้เลยค่ะ